รายงานผลหลังจากการสร้างปุ่มกด DIY by rockleeBike เสร็จเรียบร้อยนะครับ กดสั่งงานนี่นะครับ กดเปิดปิดได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ก็ปุ่มกดเปลื่อยขาดนะครับ ตรงนี้ ชุดฝาหลังก็เสื่อมอายุการใช้งานหมดแล้วนะครับ ไม่มีนะครับที่จะซิลิโคนปุ่มกดที่จะ อยู่ได้นะครับ อันนี้ก็สร้างให้เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะชาร์จไฟเข้าที่ 97% นะครับถอดสายชาร์จนะครับนี่นะฮะ เครื่องก็ทำงานด้วยพลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกตินะครับ ปุ่มกดนี้ ห้ามแกะนะครับ ถ้าแกะก็ชำรุดทันทีนะครับ ก็กันน้ำ ถึง 3 ชั้นนะครับนี่นะฮะกดสั่งงานให้ดูนะครับนี่นะฮะกดสั่งงานเปิดปิด ได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับนี่นะฮะกดค้าง นะครับทำงานได้ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการแล้วก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมนะครับว่า ไม่สามารถที่จะปั่นลุยฝนได้อีกนะครับ เพราะว่า ซิลิโคน ที่อยู่รอบตัวเครื่องเสื่อมอายุการใช้งานแล้วก็เปิดขึ้น ก็เกิดการยืดตัวนะครับ ก็ตรงนี้ แนะนำว่าเจอฝนให้เก็บใส่กระเป๋าหลังนะครับ ถึงแม้ดูว่าจะเป็นรุ่นที่แกะ มีน็อตเปิด แต่ก็ ไม่สามารถที่จะกันฝนได้ 100%นะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับนี่นะฮะ สร้างเสร็จเรียบร้อยกดสั่งงานได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับ